สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องชาวไร่ข้าวโพดทุกๆท่านนะคะ พบกับป้าจอยเกษตร 5G เช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้พาเพื่อนๆมาดูสายพันธุ์ข้าวโพดดีคาร์บนะคะ ดีคาร์บ 9979C ค่ะทุกคน มาดูผลงานของเราว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ข้าวโพดตัวนี้อายุประมาณ 18 วันค่ะทุกคน เกือบจะถึง 20 วันแล้วนะคะ สายพันธุ์ข้าวโพดสายนี้ช่วงระยะแรกๆ ต้นเขาจะเรียวนะคะทุกคน ต้นเขาจะเล็กนิดเดียว แต่พอผ่านไปสักประมาณ 10 กว่าวัน ต้นเขาก็จะแข็งแรงเจริญเติบโตนะคะทุกคน ช่วงนี้เรายังไม่ได้ฉีดสารกำจัดอย่างใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารกำจัดวัชพืช สารกำจัดหนอนเราก็ยังไม่ได้พ่นนะคะ หญ้าขึ้นรกเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวสักประมาณให้หญ้าเยอะกว่านี้ก่อนเราค่อยจะมาฉีดพ่นกัน พี่น้องของเราติดตามผลงานของดีคาร์บ 9979 นะคะ สังเกตตรงที่แปลงนี้จะอยู่ข้างๆสวนทุเรียนของเรานะคะ ในแต่ละแปลงเราจะเอามาถ่ายทอดให้พี่น้องของเราได้ดูกันว่า แต่ละพื้นที่แต่ละแปลงเราจะถ่ายทอดแต่ละสายพันธุ์ให้พี่น้องของเราดูว่าสายพันธุ์ไหนจะดีกว่ากันนะคะ เมื่อก่อนสายพันธุ์นี้แปลงนี้จะเป็นสายพันธุ์ของแปซิฟิก 789 และแปซิฟิก 339 จะผสมกันนะคะ เคยนำเสนอให้พี่น้องของเราได้รับรู้กันไปแล้วนะคะ แปลงนี้เราเกี่ยวเสร็จเราปลูกทันทีค่ะทุกคน เราไม่ได้พักดินนะคะ ข้อเสียของการไม่ได้พักดิน มันจะทำให้เมล็ดเก่าที่ร่วงหล่นในการเก็บเกี่ยว เขาจะเกิดตามร่องแบบนี้ค่ะทุกคนสามารถถอนทิ้งได้นะคะ นี่ ตัวนี้เขาจะเกิดขึ้นมา มันจะทำให้ ถ้าเกิดเราเก็บไว้มันจะทำให้ถี่จนเกินไปและอีกอย่าง ตัวนี้มันจะเป็นเมล็ดเก่า มันจะไม่สามารถที่จะมีฝักได้นะคะ เมล็ดของเขาจะไม่ดีเท่าที่เราซื้อเมล็ดใหม่นะคะ ทุกคน ตัวที่เราซื้อเมล็ดใหม่ เขาก็จะเกิดอยู่ในร่องแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเดินหาถอนทิ้งค่ะทุกคน หรือไม่เราก็ใช้สารกำจัดวัชพืชฉีดหญ้าไปในตัว แล้วก็ตัวที่เกิดอยู่กลางร่องเขาก็จะตายนะคะ นี่คือเคล็ดลับของเราข้อดีข้อเสียนะคะ ทุกคน การปลูกข้าวโพดที่เกี่ยวเสร็จปุ๊บปลูกปั๊บ มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือทันเวลานะคะ ทุกคน ทันเวลา ทันฟ้า ทันฝน ทันเวลาช่วง 1 ปีเราสามารถปลูกได้ 3 ครั้งด้วยกันนะคะ แต่ข้อเสียของเราคือเมล็ดพันธุ์จะเกิดขึ้นในลักษณะที่หนาทึบแบบนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวพาพี่น้องของเราไปดูนะคะ นี่จะเกิดในลักษณะนี้ค่ะทุกคน คือเขาจะไม่เป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะทุกคน เราก็สามารถถอนทิ้งได้นะคะ นี่ เยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดผู้ที่อยากจะพักดินไว้สักประมาณ 3 วัน ก็จะดีเหมือนกันค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้เมล็ดที่ร่วงหล่นจากรถเกี่ยว เกิดก่อนที่เราจะมาปลูกนะคะ แต่ตัวนี้เรารีบ เราก็เลยกลับกลายเป็นว่าเกี่ยวเสร็จปุ๊บ ปลูกปั๊บทันที ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าเราไม่พักดินก็ไม่เป็นไร ข้าวโพดของเราก็ได้ผลผลิตเช่นเคยนะคะ พื้นดินของเราก็จะไม่เสื่อมโทรมเช่นเคย เพราะว่าเราได้หว่านขี้ไก่แกลบไปนะคะทุกคน ยอดของเขายังใสอยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้ฉีดพ่นสารกำจัดหนอนเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน นำมาเผยแพร่ให้พี่น้องของเราได้ดูกันนะคะ สายพันธุ์นี้ก็ดูแลง่ายเหมือนกันค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหน มันขึ้นอยู่กับการใส่ใจและการดูแลของเรานะคะ พี่น้องของเรารอดูผลงานนะคะ ว่าเราจะฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชตัวไหน หญ้าถึงจะตายดีนะคะ เพราะว่าหญ้าแปลงนี้ส่วนมากจะมีหญ้าใบแหลมนะคะ นี่คือลักษณะหญ้าของเราค่ะทุกคน นี่เป็นหญ้ายาง หญ้าตัวนี้กำจัดง่ายนิดเดียวค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวรอดูผลงานของเรานะคะ ป้าจอยเกษตร 5G จะนำเสนอให้ทุกๆช่วงของเวลาที่ข้าวโพดเจริญเติบโตแต่ละสายพันธุ์นะคะ ส่วนฝั่งทางนี้จะเป็นแปซิฟิก 339 ค่ะทุกคน ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องของเรามาดูบรรยากาศในสวนของเรานะคะ นี่เป็น 9979 ค่ะทุกคน แต่ละสายพันธุ์แต่ละพื้นที่เราจะใส่ไม่ซ้ำกันนะคะ รอดูผลงานค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝน แต่เราก็ยังใส่สายน้ำหยดอยู่ดีนะคะทุกคน เพื่อป้องกันที่จะทำให้ได้รดน้ำช่วงที่ฝนขาดช่วง ช่วงที่ฝนขาดทิ้งช่วงนะคะทุกคน ตัวนี้เป็นสายน้ำหยดที่เรา ตัวนี้เป็นสายสุดนะคะทุกคน ถ้าเกิดเราเดินสายสุดมาแบบนี้เราต้องมัดไว้แบบนี้นะคะ เราจะเดินสายน้ำหยดมาตรงบริเวณนู้นค่ะทุกคน เดี๋ยวพาพี่น้องของเราไปดูช่วงนั้นกันนะคะ ไปดูกันค่ะ พื้นที่ตัวนี้ความยาวจะอยู่ที่ 200 เมตรนะคะ แต่ละเส้นของสายน้ำหยดเราจะแบ่งเป็น 100 เมตรค่ะทุกคน นี่ค่ะ และความกว้างของเขาก็จะประมาณ 60 เมตรด้วยกันนะคะ เราจะแบ่งครึ่ง นี่คือเราจะแบ่งครึ่งออกมาจากบ่อบาดาลนะคะทุกคน นี่เป็นท่อ PVC แบ่งครึ่งฝั่งทางนี้ 100 เมตรนะคะ ฝั่งซ้าย 100 เมตร ฝั่งขวา 100 เมตร เช่นเดียวกันนะคะ แต่ละเส้นเราจะเปิดน้ำในช่วงที่ฝนไม่ตกเนาะ ช่วงฤดูแล้งเราจะเปิดน้ำอยู่ที่ 30 นาทีนะคะ เราจะเปิดอยู่ที่ 36 เส้นด้วยกันนะคะทุกคน แต่ละครั้งแต่ละบ่อน้ำจะไม่เหมือนกัน บางพื้นที่เราก็จะใช้ซัมเมอร์ในการส่งน้ำนะ เครื่องปั๊มซัมเมอร์ส่งน้ำ บางครั้งก็จะเป็น 60 เมตร แต่ตัวนี้น้ำจะอยู่ในบ่อ บ่อที่เราขุดไม่ได้ใช้ซัมเมอร์นะคะทุกคน จะแตกต่างกันนะคะ สำหรับผู้ที่ใช้ซัมเมอร์ก็ดูด้วยว่า สมควรที่จะใส่กี่สายนะคะ เพราะว่าซัมเมอร์นี้มันจะส่งน้ำไม่แรงเท่ากับเครื่องส่งน้ำของไดนาโมนะคะ ไดนาโมเนาะ เขาเรียกไดนาโม ซึ่งอยู่ในบ่อของเรานะคะทุกคน นี่คือบ่อน้ำนะคะทุกคน บ่อน้ำที่เราส่งท่อไปรดข้าวโพดของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นบ่อน้ำธรรมดา ไม่ใช่ซัมเมอร์ ไม่ใช่น้ำประปานะคะ ตัวนี้เขาจะใส่เป็นไดนาโมนะคะ อยู่ข้างล่างเลยค่ะทุกคน จะมองไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามันมืด ปั๊มตัวนี้จะความแรงอยู่ที่ 2 แรงนะคะทุกคน ไดนาโม 2 แรงเนาะ ท่อ PVC ส่งต่อขึ้นน้ำมาก็จะเป็น 2 นิ้วด้วยกันนะคะ รดน้ำได้ทั้งวันเลยค่ะทุกคน นี่ทุกคน ตัวนี้จะเป็นสวนเงาะสวนทุเรียนของเขานะคะ แล้วเขาก็จะแบ่งเนื้อที่ปลูกข้าวโพดด้วย เราจะไปดูแปลงข้าวโพดต่อค่ะทุกคน เขาจะต่อท่อ PVC ไปทั่วแปลงเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดเราใช้ปั๊มแบบนี้มันจะทำให้การส่งน้ำได้สะดวก แล้วก็แรงด้วยนะคะ รดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะตัวนี้ ไปดูแปลงข้าวโพดกันนะคะ มาถึงแปลงข้าวโพดของเราแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องใส่ปุ๋ยเวนจูรี่นะคะทุกคน พอมาถึงตัวนี้ก็จะเป็นท่อ PVC 1 นิ้วครึ่งนะคะ เขาก็จะมีข้อต่อให้กับเราส่งน้ำมาจากบ่อ จากบ่อนี่จะเป็น 2 นิ้วนะคะ ท่อ PVC 2 นิ้ว แล้วทีนี้จะมีข้อต่อข้างหนึ่ง 2 นิ้ว ข้างหนึ่งนิ้วครึ่ง แล้วก็นำมาต่อทั่วแปลงของข้าวโพดของเรา แล้วก็ทั่วแปลงที่เราทำการเกษตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องใส่ปุ๋ยเวนจูรี่ สำหรับการใส่ปุ๋ยในแต่ละครั้งที่เราปลูกข้าวโพดนะคะทุกคน นี่ค่ะ ราคาเครื่องเวนจูรี่ตัวนี้ก็จะประมาณ 400 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดรวมถึงท่อ PVC ข้อต่อโน่นนี่นั่น ก็หมดปาไปประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน นี่คือเครื่องกรองของปุ๋ยนะคะ มันจะทำให้ปุ๋ยของเรากรองเศษปุ๋ยไม่ให้เข้าไปอุดตันในสายน้ำหยดของเรานะคะทุกคน ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ ตัวนี้เครื่องตัวนี้เราจะเก็บไว้แบบนี้ เราจะตั้งไว้แบบนี้ตลอดทั้งปี เราจะไม่โยกย้ายไปไหน เพราะว่าข้าวโพดที่เราปลูกแปลงนี้เราจะปลูกข้าวโพดอย่างเดียวนะคะทุกคน 1 ปีปลูกได้ 3 ครั้งด้วยกันนะคะ รอดูผลงานของเราช่วงใส่ปุ๋ยกันนะคะทุกคน ตัวนี้เป็นเครื่องใส่ปุ๋ยที่เราไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยในการใส่ปุ๋ยนะคะ กว่าที่เราจะเดินใส่ปุ๋ยก็ยากลำบาก แต่พอเรามาใส่เครื่องตัวนี้รู้สึกว่าง่ายนิดเดียวเองนะคะทุกคน เราสามารถทำได้นะคะ ก็เป็นความสำเร็จอีกระดับหนึ่งนะคะทุกคน การปลูกข้าวโพด แปลงนี้จะไม่ค่อยมีหญ้า ถึงแม้ว่าเราปลูก 3 ครั้งต่อเนื่องกัน พื้นที่พื้นดินของเราจะไม่ทำให้ทรุดโทรมนะคะ แต่ละครั้งเราจะหว่านขี้ไก่แกบนะคะ ขี้ไก่แกบเราจะใส่อยู่ 1 ไร่ 1 ไร่หมดก็จะประมาณ 15 ถึง 20 กระสอบนะคะ ผู้ที่มีทุนเยอะแล้วก็ใส่เยอะได้นะคะ เพราะว่าขี้ไก่แกบกับข้าวโพดนี่มันจะถูกกันค่ะทุกคน การใส่ขี้ไก่แกบนี้มันจะดีกว่าขี้วัวขี้หมูนะคะ เพราะว่าขี้ไก่แกบเขาจะงามเร็วนะคะ ถึงแม้ว่ามีพื้นที่น้อย เราก็สามารถปลูกข้าวโพดสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนของเราในแต่ละปีไม่ใช่น้อยนะคะทุกคน สามารถครองชีวิตได้ยั่งยืนแบบไม่อดตายนะคะ แบบไม่อดเงินนะคะ แบบมีเงินมีใช้นะคะทุกคน ถามว่ารวยไหม ไม่รวยค่ะทุกคน เกษตรกรไม่รวยนะคะ แต่พอกินพอใช้อยู่แบบสบายใจนะคะทุกคน คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G เดินทางมาถึงช่วงระยะสุดท้ายแล้ว หวังว่าพี่น้องของเราคงได้รับความรู้เกี่ยวกับคลิปนี้ พี่น้องของเราชาวไร่ข้าวโพดของเรา ติดตามผลงานแปลงนี้นะคะ ดีคาร์บ 9979 ค่ะทุกคน ตัวนี้เมล็ดพันธุ์จะอยู่ที่ 3 หนนะคะ 10 กิโล เขาจะขายอยู่ประมาณ 2,000 บาทค่ะทุกคน สามารถสั่งซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ขอลาพี่น้องของเราไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ